วิธีปั้นเครือกล้วยนะคะ วันนี้เราก็จะเริ่มด้วยการตัดลวดนะคะ ลวดเนี่ยมันก็จะมีหลายขนาดนะคะ ลวดลวดอันแรกอ่ะจะเบอร์ยี่สิบสองเราจะใช้เป็นทำเครือกล้วยนะคะ ถ้าเบอร์ยี่สิบหกหรือยี่สิบสี่เราจะใช้ทำใบ นะคะ ในวันนี้เราจะใช้ เบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบก็จะแข็งไปนะคะ ยี่สิบสองกำลังพอดี เพราะน้องเป็นต้นกล้วยจิ๋วเนาะขนาดเล็ก เราก็จะทำการตัดครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปอันนี้เป็นดินที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ เป็นสีอ่อนนะคะ สีหยวกกันเนาะ นึกถึงสีธรรมชาติ ต้นกล้วยธรรมชาติก็จะเป็นสีหยวก เอ่อ ในกรณีนี้ที่ใส่น้ำมันให้ดูเนี่ย ในกรณีที่ดินแข็งนะคะทุกคน พอดีมีอากาศเข้าไปเนาะ ดินแข็งเราจะทำให้ดินกลับมาเหนียวนุ่มอีกครั้งนึงได้ยังไงก็แบบนี้เลยนะคะ เทน้ำมันหมักทิ้งไว้ แล้วก็นวดนวดนวดนะคะ ก็จะกลับมาเหนียว อยู่ต่อได้อีกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันแบบนี้ น้ำมันก็จะเป็นน้ำมันพืชอะค่ะ หรือจะเป็นออยล์ทาผิวก็ได้ค่ะ สองแบบนะคะ เป็นวัสลีนก็ได้ แต่อันนี้จะเอาเป็นน้ำมันพืชมาทำนะคะ ก็นวดไปแล้วก็แบ่ง แบ่งมาสักประมาณนิดนึงเท่าหัว เม็ดถั่ว สองเม็ดถั่วนะคะ แล้วก็พันไปกับลวดแบบนี้ พันพันพันไปกับก้านลวดอะค่ะ พันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ให้เพราะว่าอยู่ที่ความยาวของเครือกล้วย นะคะ ลองลองนึกภาพดูนะคะ เสร็จแล้วออพอพันได้ที่แล้วก็เอาคลึงกับด้านล่าง ให้มันมี พื้นที่เท่ากัน จะเหลือลวดไว้นิดนึงนะคะ นั่นจะเป็นโคนต้น นะคะ อันนี้ก็จะเนี่ยนี่เป็นเครือกล้วยนะ แล้วเราก็จะเอาปักทิ้งไว้แบบนี้ นะคะ ทำต่อแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จนะคะ ขั้นตอนเดียวกันค่ะ พันรอบลวด เอาวางลงกับพื้นแล้วคลึงนะคะ คลึงให้มันเท่ากัน ให้มันพันกับลวดได้เท่ากัน แล้วก็ปักไว้ที่โฟมแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ทุกอย่างเมื่อเราเราปั้นเสร็จเราต้องทิ้งไว้หนึ่งคืน ถึงบอกว่าขั้นตอนการทำต้นกล้วยหนึ่งต้น หรือทำ กล้วยไม้หนึ่งหนึ่งชนิดเนี่ยจะยุ่งยากมากใช้เวลาหลายวันนะคะ ไม่ได้ใช้เวลาวันเดียวแล้วเสร็จ เพราะมันมีหลายขั้นตอนมากค่ะ อ่าต่อไปเราจะเป็นการผสมสีหัวปลีนะคะ หัวปลีมีสีแดงเนาะอันนี้เราก็จะเอาดินสีขาวเลยค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นสีน้ำนะคะ สีของวินเซอร์ พอดีเราเป็นคนวาดรูปอยู่แล้วเนาะ เอ่ออันนี้ก็สีน้ำนะคะ เพราะว่าหัวปลีไม่จำเป็นต้องต้องแบบมันเงาอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ใช้สีน้ำมัน ก็จะใช้เป็นสีวินเซอร์ สีน้ำ สีวาดรูปอะค่ะ นะคะ ยี่ห้อวินเซอร์ ยี่ห้อนี้ดีมากค่ะ สีสวย ก็ใส่บีบใส่เข้าไป แล้วก็ เอ่อ บี้บี้บี้นะคะ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นการผสมสีดินนะคะ เนี่ยค่ะ บี้ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เอ่อ ในกรณีที่สีมันยังจืดอยู่ เราใส่เข้าไปอีกได้ค่ะ ลองนึกถึง นึกถึงหัวปีเนาะว่าหัวปีมันเป็นสียังไงอะค่ะ อ่า ก็แบบเราก็เพิ่มเข้าไปได้ แล้วก็คลึงเหมือนเดิมค่ะ จนกว่าเราจะพอใจ อ่ะ อันนี้เราไปล้างมือมาเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ทุกครั้งที่ผสมสีเสร็จแล้ว เราจะใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงพลาสติกทิ้งไว้ แล้วก็แบ่งมาลูกกลมๆเล็กๆทุกอย่างนะคะ ทุกขั้นตอนจะเริ่มจากกลมๆก่อนนะคะ พอคลึงแล้วให้เป็นได้เป็นหยดน้ำนะคะ พอคลึงได้เป็นหยดน้ำปุ๊บให้เอาเสียบไปกับที่เราปั้นเมื่อกี้ค่ะ ลวดอะค่ะ นะคะ บีบบีบคลึงด้านล่างนะคะ ให้มันยึดติดกัน ให้มันยึดติดอยู่กับปลายของ ของด้ามลวดที่ ที่เราพันไว้อะค่ะ อันนี้เราก็จะมาทำกลีบมันนะคะ ในหัวปลีก็จะมีกลีบด้วยเนาะ อ่า เราเริ่มแรกเราจะพันเป็นวงรีแล้วบี้แบนนะคะ บี้ให้มันแบนเนาะ พอแบนเสร็จเราก็จะเอามาติดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ทำให้เป็นลวดลายหัวปีเล็กๆอะค่ะ หัวปีจิ๋วเนาะ นี่ได้แล้วค่ะ หนึ่งชิ้นง่ายไหมคะ คือไม่ยุ่งยากเลย กล้วยนี่จะง่ายสุดแล้วค่ะ กล้วยไม้นะคะ มี มีที่ยากกว่านี้เยอะนะคะ ดอกบัว ดอกบัวง่ายค่ะ ดอกบัวกับต้นกล้วยอะง่าย อ่า เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ให้ครบ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ พอทำทิ้งไว้ เรา พอทำหัวปีใส่ครบทุกหัวแล้วอะ เราจะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเร่งเวลานิดนึงเนาะ ก็คือทำให้ครบอะค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ปักไว้บนโฟมแบบนี้ทิ้งไว้หนึ่งคืน พอให้ พอแห้งเสร็จแล้ว หรือ หรือจะทำต่อก็ได้ แต่เราจะทิ้งรอให้แห้งก่อนนะคะ เพราะว่าดินด้ามดินอะค่ะ มันจะต้องมีความแข็งเนาะ ถ้ามันไม่แข็งเราจับไปมันจะบี้เป็นรอยมืออะค่ะ อ่ะ อันนี้เราก็จะทำที่เราเอา เอ่อ เราก็จะเอาที่แห้งแล้วอะมาให้มาทำต่อเนาะ และอันนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ กล้วยนะคะ ลูก ลูกกล้วยดิบกับกล้วยสุกนะคะ ลูกกล้วยที่เราปั้นไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ขั้นตอนการปั้นลูกกล้วยสีเขียวกับสีเหลืองไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ผสมสีนะคะ สีก็เราบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วไปแล้วเนาะ เอ่อ ผสมสีได้เสร็จแล้วตามที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็ทำดินให้เป็นวงกลมอะค่ะ ตามขนาดที่เราต้องการเลย เราต้องการกล้วยใหญ่นิดนึง เราก็ทำตามขนาดความต้องการของแต่ละคนเลยค่ะ เอ่อ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็มีกาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็ครีมคีบ อืม และแน่นอนค่ะ เราก็จะต่อด้วยดิน สีนี้จะใช้เยอะมากเลยนะคะ สีเขียวอ่อน สีหยวกค่ะ เราก็จะมีดินสีหยวกมา ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านเครือกล้วยที่ ที่อย่างที่บอกว่าทิ้งไว้หนึ่งคืนให้แห้งนะคะ เห็นไหมคะ เราจะจับด้ามมันได้อะค่ะ ถ้ามันยังไม่แห้งเราจับไปอะไม่ได้นะคะ เนี่ยกาวลาเท็กซ์เราก็จะเตรียมไว้อ่าแล้วก็ตัวครีมด้วยนะคะ ต้องมีนะคะเราต้องใช้เพราะว่าเนื่องจากน้องเป็นงานจิ๋วเนาะเราใช้มือหยิบไม่ได้นะคะยิ่งเราต่อเล็บแบบนี้ด้วยจะหยิบยากมากอันดับแรกในหนึ่งเครือจะมีหกหวีเนาะเพราะฉะนั้นเราจะทำกลมๆแบบนี้ หกวงกลมนะคะ เพื่อที่จะเป็นฐานหวีอะค่ะขึ้นหวีเขาเรียกขึ้นหวีเนาะ ทำแบบนี้หก หกวงกลมทิ้งไว้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนครบ หกวงกลมนะคะ เมื่อครบเสร็จแล้วเราก็จะเอาลวดที่สมที่มีหัวปีเสร็จแล้วอะจะใส่กาวลาเท็กซ์แตะเข้าไปนะคะ ขึ้นหวีที่หนึ่งค่ะ เอากาวลาเท็กซ์หยอดลงไปก่อนนะคะ แล้วเอาดินเนี้ยแต้มเข้าไป แบบนี้นะคะบีบนิดนึงแต่ไม่ต้องแรงนะคะ แค่ให้เขาติดไปกับกับก้านของของเครือกล้วยอะค่ะ นะคะหลังจากนั้นใช้ครีมนะคะ คีบเอาลูกกล้วยจุ่มไปที่กาวลาเท็กซ์และเสียบไปที่ก้อนดิน นะคะ ในหนึ่งหวีจะมีเจ็ดหรือแปดลูกก็ได้นะคะจะมีเก้าลูกก็ได้ไม่ไม่ไม่มายอะค่ะ แต่เราจะทำให้มันครบแค่หกหวีแค่นั้นเองทำไมถึงเป็นหกหวี ในกรณีนี้คนถามมาเยอะนะคะทำไมถึงหกหวีคือเป็นศาสตร์เป็นตัวเลขของมงคลแล้วกันค่ะยิ่งในศาสตร์จีนน่ะเชื่อว่าจะเป็นมั่งมีสีสุขเลยนะคะเป็นตัวเลขหก แปด เก้าเนี่ยค่ะแต่ที่ที่เลือกหกเพราะว่าน้องมีน้องทำน้องน้องมีขนาดต้นอะจิ๋วเนาะถ้าเราทำแปดกับเก้าเนี่ยน้องก็จะยาวไปถึงพื้นมันจะไม่ balance กันนะคะก็เลยเลือกเป็นหก นะคะแต่ในหวีเนี่ยเราจะทำกี่ลูกก็ได้นะคะเอาเอาตามเหมาะสมเลยความชอบเลยค่ะอันนี้จะไม่เกี่ยวละอ่าแล้วในหนึ่งเครือนะคะจะมีหวีกล้วยดิบสองหวีนะคะแล้วอีกสี่หวีจะเป็นกล้วยสุก เราก็ทำแบบเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆเสร็จอันที่หนึ่งขึ้นอันที่สองพออันที่สองเราก็ขึ้นหวีที่สามนะคะแล้วก็ปักลูกกล้วยไปเรื่อยๆจนครบเราจะสลับไขว้ไปมาเหมือนฟันปลานะคะสลับซ้ายขวาไปมาเราจะทำด้านเดียวเพราะอันนี้จะเป็นเครือกล้วยในต้นกล้วยนะคะจะไม่ใช่พวงกุญแจ ถ้าเป็นพวงกุญแจเดี๋ยวเราจะทำทำคลิปการทำให้อีกอีกคลิปหนึ่งเนาะแยกไป นะคะแยกไปต่างหากอีกคลิปหนึ่งเนี่ยค่ะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะสลับพันปลาฟันปลา สลับฟันปลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบหกหวีช่างช่างช่างก็จะได้เป็นแบบนี้สามารถต่อเติมได้นะคะสมมุติว่าในกรณีมันมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะ เราจะเสียบเข้าไปอีกนะหนึ่งลูกก็ได้ นะคะเสียบลูกที่สองเข้าไปอีกก็ได้เห็นว่ามันยังห่างอยู่แบบว่างานยังไม่เต็มนะคะเราจะเติมช่วงนี้เราเติมได้หมดค่ะเพราะดินยังไม่แห้งเนี่ยค่ะจบแล้ว